ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 ระหว่างวันที่ 30 มีนาคม 2565 ถึงวันที่ 29 กันยายน 2565 ของนางสาวศุภาวรรณ ศิริพงศ์ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกาบัง สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดยะลา ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวศุภาวรรณ ศิริพงศ์เกิดเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2540 ปัจจุบันอายุ 25 ปี ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดสงขลา ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ จากมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2563 ประวัติการทำงาน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูโรงเรียนสงขลาวิทยาคม เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2562 ครูอัตราจ้างโรงเรียนวัดมะขามคลาน จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย กศน.อำเภอกาบัง เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2563 ข้อมูลประกอบการประเมิน ด้านที่ 1 การประเมินผลด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตนตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ และกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมความเข้าใจอันดีในการบังคับใช้กฎหมาย และกฎหมายพิเศษในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 4-5 กันยายน 2565 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนาพุทธ ยึดหลักธรรมพรหมวิหาร 4 ในการทำงาน เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาพุทธอย่างสม่ำเสมอ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ โดยเข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตของสภากาชาดไทย และกิจกรรมจิตอาสาต่างๆของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางการพัฒนาต่อผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชนในด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยได้นำนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับพื้นที่ จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยได้น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ โดยเฉพาะโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน. ข้าพเจ้าได้เป็นครูที่ปรึกษาให้กับนักศึกษากศน.อำเภอกาบัง ในกิจกรรมประกวดโครงงานจิตอาสาต้นแบบเรื่อง ไม้เก็บขยะจิตอาสา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ ได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรจากนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง โดยได้ทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านของตนเองด้วย 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตระหนักในการให้ความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาค ความเป็นธรรมให้กับผู้เรียนทุกคน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ และทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ด้านที่ 2 การประเมินผลด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดมาใช้ในการจัดทำรายวิชา จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษากศน.ที่กศน.ตำบลบาละ โดยจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยได้เข้าร่วมการอบรมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลักสูตรการวิจัยในชั้นเรียนรุ่นที่ 3 ระหว่างวันที่ 16-17 มิถุนายน 2565 ณ สถาบันกศน.ภาคใต้ การอบรมหลักสูตรวิทยากรยุวกาชาด รุ่น 169/ยร2 ระหว่างวันที่ 20-23 มิถุนายน 2565 และผ่านการอบรมส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ระหว่างวันที่ 27-29 กันยายน 2565 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีม เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างเครือข่ายทางวิชาชีพ 5. กิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา เมื่อข้าพเจ้าได้รับมอบหมายภารกิจงานจากผู้บริหาร ข้าพเจ้าทำความเข้าใจและเรียนรู้พร้อมการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ ซึ่งได้รับมอบหมายงานดังนี้ 1. หัวหน้ากลุ่มจัดการศึกษาตามอัธยาศัย 2. หัวหน้างานประชาสัมพันธ์ 3. หัวหน้างานกิจกรรมจิตอาสา และ 4. หัวหน้างานบุคลากรสวัสดิการงานพระราชพิธีวันสำคัญต่างๆ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint คอมพิวเตอร์ รวมทั้งการสอนผ่านระบบออนไลน์ มีการสอดแทรกคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และภาษาไทยลงไปในการจัดการเรียนการสอนเสมอ จึงช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการ ผู้บริหาร คณะครูศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกาบังทุกท่าน